ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกลองชุดประดิษฐ์นะครับกลองชุดทำเองจากกระป๋องสี ของพี่เขาเดี๋ยวจะขอเขาดูนะครับเดี๋ยวจะลองเสียงด้วยว่าดีไหม วันนี้ผมจะมาขอดูกลองชุดหน่อยที่พี่ทำอ่ะเป็นยังไง
แต่หนังวนมันจะเหี่ยวนะ
ไม่เป็นไรขอดูเดี๋ยวลองเสียงเลยลอง test กันเลยไป
ไปพิงกับทนายใส่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยครับ
แผลไม่มีแผลมันก็โลหะเหมือนกันนะ
ครับ เป็นศิลปินนะครับก็เป็นนักวาดรูปและเป็นมือเบสด้วย ชอบประดิษฐ์ เก็บจากวัสดุเหลือใช้นะครับนำมาประดิษฐ์ เป็นสิ่งของต่างๆมันใช้ได้อยู่ไหมเดี๋ยวลอง test เลยเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลอง test เดี๋ยว
ยกไปใต้ถุนเลยไหม
โอเคยกไปเดี๋ยวลอง test กันดูเดี๋ยวผมจะตี แล้วให้พี่เล่นเบสนะเรามาแจมด้วยกัน
แนมันก็แค่เบาสูง
เดี๋ยวให้พี่อธิบายนี่แกเป็นนักประดิษฐ์นะครับคิดค้นประดิษฐ์ต่างๆเป็นศิลปินนะครับนักวาดรูป
ยกหน่อยนะ เนี่ย มันยังไม่ได้ยก
ครับ แล้วก็ เล่นเบสนะครับเล่นเบสอาชีพแต่ตอนนี้ยังว่างงานอยู่นะครับใครสนใจมือเบสก็ติดต่อได้นะครับ
เนี่ยขากอง
ได้ทุกแนว อันนั้นคืออะไรอะไอที่วางจุดยากันยุงเหรอ <laughs> ให้มันเสียงแซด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 ใช่ไหม
ใช่ เพิ่ม
อ๋ออันนั้นคืออะไร hi-hat ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อโอเค
ตัว นี่
hi-hat hi-hat ครับครับครับ
นี่นะ อันนี้ก็คือ
อ่า
นี่นะ
ครับผม พัดลมเสียงดัง
มันไม่คือน็อตมันไม่
ครับ
เขาบูรณะมาเองไง
ครับครับก็เดี๋ยวลองให้พอได้เดี๋ยวเรามาลองแจมกันเดี๋ยวให้พี่เขาเล่นเบสเดี๋ยวผมจะไปตีกลอง นี่กระเดื่อง
โอ้ช่างมันเดี๋ยวค่อย
ครับครับไม่เป็นไรให้พอมันเหยียบได้
จะทำให้โผล่ เนี่ยมันก็
อ๋อโอ้นั่นก็ใช้ได้ใช้ได้
ดูเลย เดี๋ยวมันทึบเลย เดี๋ยวทำใหม่
นี่เราให้ดู ถึงขั้นตอนการประกอบเลยนะ ดู
นี่ขาทึบ
ว่ามีกลไกมีอะไรที่เราซ่อนความลับไว้อยู่ข้างในบ้างโอ้นี่ตะแกรงปิ้งปลาใช่ไหมหรืออะไร
ใช่ ไอแอร์
อ๋อ ช่องตะแกรงไอ้คอมเพรสเซอร์แอร์คอยร้อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ๋ออันนี้ก็คือกระมังถึงว่าเวลามากินข้าวที่นี่
มันค่อยไปใส่
กระมังมันหายไปไหนหมดอ๋อมันอยู่ตรงนี้เอง น่าเหยียบได้เอายางวงมัดก็พอละเอาพอลองใช้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
นี่เพิ่มเสียงเดี๋ยว
อ๋อ
ตัวนี้มันจะทำให้โฉะแฉะโฉะแฉะ
เหรอโอเคเอางั้นใส่ไป
ใส่ไปก็ได้นะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับ
เอาพวงใหญ่แล้ว
ครับเราไม่เน้นหน้าตาเราเน้นเสียง
เอาเสียงมา เดี๋ยวเริ่มได้
ลง อันนี้คืออะไรอ๋อ snare เหรอ
นี่จะ
โอเค snare
มันเสร็จข้างในพัง
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ เออ อันนี้คือ snare นะครับเพื่อนๆก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากไอ้
เราเก็บ
กระป๋องสีถังสีครับ ก็คือมันมีวัสดุเหลือใช้นะครับก็นำมาประกอบเป็นกลอง ใช้เพื่อความบันเทิงเล่น สงกรานต์เทศกาลปีใหม่อะไรก็ใช้ได้ ดูกระเดื่องนะดูกลไกกระเดื่องของเขานะครับ
ไม่รู้อะไรบ้างรวม
เดี๋ยวนะครับ
เอาที่มันนั่นออกไป
นี่คือกระเดื่อง
มีหัวมันเอาได้
โอ้โห
นี่ก็บอกซิลิโคน
อันนี้ก็ประดิษฐ์นะครับจากอะไรบ้าง
นี่ซิลิโคนที่เหลือใช้
ครับ ซิลิโคน หัวยาง
ที่ มันคาหลอดอะแข็ง
คือมันเสียแล้วแหละมันแข็งคาหลอดก็มันเป็นยางแข็งแล้วก็เอา
ใช่ ที่ผมเพิ่มมันก็คือให้มันทุบทุบอะ
ครับครับ
ให้เสียงมันทุ้มอะ น็อตมันมีครบแต่ทีเนี้ยถอดไปถอดมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
อ๋อ
แต่จริงมันนั่งอะเป็นโต๊ะนั่งอะ
อ๋อครับ
มีที่หิ้วมันใช่ไหม
แกทำกองชุดเองแล้วก็ทำคาฮองเองด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนี่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปดูคาฮอง
ปรับน็อต
นักประดิษฐ์นะครับเป็นจิตรกร
เอานี้ออก
เป็นนักดนตรีคือหลายอย่างครับ
มัน
ก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่ง
คือน็อตมันยังไม่ต้องใส่มันเลยนะ
โอ้โหชัดเจน
ได้
ใกล้ละใกล้ละครับ
นี่อย่าไปสนใจน็อตมันนะ
ครับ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 ไม่เป็นไรครับ
พวกนี้มันจะเป็นพวกฝาหม้อที่มัน
น่า
เสีย
นี่นะครับฝาหม้อไฟฟ้านี่นะครับเสียงดีครับเป็นแฉ
ฝาหม้อมันเป็นสแตนเลส
เป็นแฉสเปซได้เป็นแฉแคสได้
เนี่ย
ครับ
อย่างพวกเนี้ย พัดลม
ครับ
มันจะเพิ่มเวลา
อันนั้นฝาถังขยะหรือเปล่าคุ้นๆจังเลย
มีสิทธิ์ฝาน้ำมั้ง
มีสิทธิ์ อ๋อแท้งน้ำ
ใช่อันนี้สังกะสี
อ่า
อันนี้ก็ชุดตัวส่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ประกอบให้ผมเลยเดี๋ยวผมลองเทส
เสียงเดียวกันแล้ว
ครับไม่เป็นไรมันเดี๋ยวลงน้ำหนักที่มือเอา
เราก็จะวางอยู่ประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะน้ำหนักมันจะถ่วงมันเอง
ครับ
งานต้องอยู่ฝั่งนี้ดิ
snare เนี่ยอยู่
เนี่ยให้เขาดูนั้นแหละ
ใกล้ๆไฮแอดนะครับ snare
อุปกรณ์พวกเนี้ยเหลือเศษใช้อะ
อ๋อ ครับ
สปริงก็มาเก็บไปใช้ได้ก็เก็บมาจากพวก
นี่ครับอันนี้
ไอ้ก็บอกยาสระผมฉีดอะไรพวกเนี้ย
ครับ อันนี้ก็สไตล์เลกเก้เล่นชายหาดได้เลยนะครับกองของเรา
เนี่ย แฉ
อ่า
เนี่ยมันมีทั้งที
ครับแต่มันไม่มีขาใช่ไหม
มีแต่มันทางแยกมันไม่รู้ไปไหนแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นั้นพอครับก็เดี๋ยวแค่นี้แหละครับก็
อ๋อแค่นี้
อ่า
เขาจะอยู่หลายๆนะ
เดี๋ยวผมลองตั้งเองครับ
มา
อันนี้อยู่ข้างใน
เออ ขาเออมันอยู่
ช่วยกันช่วยกัน
ช้อนม่วงมันค่ะ
ยก รูปเป็นชิ้นๆล่ะ
เออให้มันดูเป็นกองชุดอะ แต่มันเบา มันไม่เจอ
กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งเลยนะเหมือนตอนเด็กๆที่
สมัยตอน
ทำกองชุดกันเองเด็กๆอยากจะมีเครื่องดนตรีแต่เราไม่มีสตางค์อะ
ถูกไม่ตอนแรกๆดีๆเราก็
เอานี่แหละเซอร์ไพรส์อยู่ๆก็มาเลย อ้อโหอ้อโหร้ายมากร้าย
เรื่องใหญ่นะ
ได้อยู่ได้อยู่พี่เดี๋ยวพี่ประกอบเบสแล้วเล่นคู่กับเบส
เอา นี่เหยียบปากไม่ได้ ปากให้ตีนะ
มันเปิดให้แต่นั้น
มันไม่ใช่ไอ้นี่ไม่มีนะ
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละเราเป็นแค่แอบติดก็แหละ
ติดสูง ไม่พูดถึงว่าทำดีๆไปเล่นโฟกอะ มันดูแปลกอะ
นี่อะไร
มันรั่วมันไปตีเล่นไง
เดี๋ยวอันนู้นก็ไปต่อยอดทำอะไรอ่ะอันนี้ก็ไปขึงอะไรก็ได้พี่ก็แล้วแต่จะเอาอะไรขึงก็มันไม่ใช่ไม้มันเป็นไฟเบอร์มันเหมือนเป็นท่อ
เออ
โอเคได้ละกองโอเคเดี๋ยวพี่เราประกอบเบสเดี๋ยวลองเล่นพี่เดินเบสให้ผมหน่อยลองแจมกัน
กองกระเบนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาแค่ทำนองเฉย เดี๋ยวเราก็จะมาแจมกันเดี๋ยวจะลองกองชุดเนี่ยครับกองชุดประกอบทำเองเดี๋ยวผมจะเป็นคนตีกลองเองเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นคนเล่นเบส เข้าไหมครับ
เข้าแล้ว เป็นที่พกเหรอ
อะไรก็ได้อะไรเอาช้าช้า เอาจังหวะช้า
พวกของบุญร่วมชาติเนี่ย
ได้
เล่นเนี่ยมัน
เพราะมันมีกระเบสกับกลองสองอย่างแล้วก็ไม่มีกีตาร์มันก็เลยมันเป็น
เออ ร้องดิ
อ้าว
เอาที่ไรอ่ะ
คีย์อะไรวะ B A G minor G minor เป็นวัน
ขา สอง
ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ลง แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้วันนี้บุญดีไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนอาวรณ์แม่ละสอนที่อ่อนใจ อ๋อจำเนื้อไม่ได้แค่ลอง test ดู อาจังหวะหมอลำนี้ทั้งหน่อยดิจังหวะหมอลำอันนี้เป็นการ test นะครับอันนี้ชาชาชาหมอลำ หมอลำ หมอลำประจำอ่ะร้องไงวะ
ร้องไงนะ
เดี๋ยวโบราณ
นี่ครับ
เออมีแต่ ที่พบว่าไม่น่าลืมกัน ออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน โอ้เรียนด้วยกัน อธิษฐานที่รักกัน ที่ ของกันให้มา ผ้าเช็ดหน้าก็โผล่ผูกผม ที่ผูกโบให้น้องตามองคนสวยคำชม อายหน้าแดงหน้ากลม จะให้ตาคม อ๋อโอเค โอเคขอบคุณมาก ก็ สนุกดีครับ